ครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม YouTube นะครับจากเว็บ Honda Certified Used Car นะครับรถใช้แล้วคุณภาพดีครับรถสวยไม่น้อยนะครับครับวันนี้เล็กมีรถมานำเสนอนะครับเป็นตัว Honda Accord นะครับรุ่น 2.4 EL นะครับรถปี 2013 นะครับราคาถูกสุดเลยนะครับในตลาดนะครับ 645,000 บาทนะครับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับสามารถกู้เต็มได้เลยก็คือฟรีดาวน์ไปเลยนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% นะครับเดี๋ยวเล็กพาดูรถรอบๆคันเลยนะครับว่าคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับไปชมรถกันเลยครับ ครับตัวนี้เป็นตัว Honda 2.4 นะครับAccord 2.4 EL นะครับเป็น Full Option เลยนะครับคันนี้ เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะครับ ครับ คันนี้นะครับผ่านการตรวจเช็ค210รายการเรียบร้อยนะครับ สภาพโดยรวมสวยมากครับ มันดูยางนะครับยางปี 2018 นะครับยางยังใหม่อยู่เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับรองรับน้ำมันนะครับเป็น 9195 นะครับ E20 E85 แล้วนะครับ ห้องสัมภาระท้ายนะครับกว้างนะครับตัวนี้ใส่ของได้เยอะนะครับ ภายในห้องสัมภาระสะอาดนะครับลูกค้า มาพร้อมม่านข้างนะครับ มาชมภายในนะครับภายในเป็นเบาะหนังครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับภายในสะอาดมากเลยครับคันนี้ครับ ออปชั่นเต็มเลยนะครับคันนี้ครับ ปุ่มทุกปุ่มนะครับสามารถใช้งานได้ปกตินะครับแอร์เย็นนะครับคันนี้ เลขไมล์อยู่ 81,000 กิโลนะครับ ใครมองหา Accord อยู่นะครับแนะนำเข้ามาชมรถก่อนได้นะครับ ครับเป็นไงบ้างครับ รถคันนี้ตอบโจทย์มากเลยใครมองหา Accord อยู่นะครับ Gen 9 เล็กแนะนำเข้ามาชมคันนี้เลยครับสภาพสวยมากพร้อมใช้งานเลยคันนี้นะครับลูกค้าครับ โชว์รูมเราอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ 30 นะครับ โชว์รูมเปิดทุกวันครับ จันทร์ถึงศุกร์เปิด 8 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่มนะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ เปิด 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เบอร์ 0917352368 นะครับ เป็นเบอร์เล็กเลยนะครับ ครับ ถ้ายังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เล็กด้วยนะครับ ครับ เล็กขอรีวิวHonda Accord แค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ครับสวัสดีครับ